สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็น รีวิวตัว Kyoritsu 1109S นะครับ ตัวนี้เป็นมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ ก่อนอื่นเลยตัวนี้ นะครับเป็น Kyoritsu นะครับ ปัจจุบัน Kyoritsu เนี่ย made in Thailand แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปซื้อที่ญี่ปุ่น คุณก็จะได้ของ ที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ โรงงานจะอยู่ที่นวนครนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือเป็นเขาเรียกว่า Torch Band ค่อนข้างทนทานนะครับเราแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยจะเจอคู่มือ นะครับ Certificate of Conformity นะครับ สีเขียว แล้วก็เนี่ยครับ ดู นะครับ เป็นโรงงานในประเทศไทยนะครับ ต่อให้คุณไปที่ ญี่ปุ่นคุณก็ได้ สินค้าของประเทศไทยนะครับ คู่มือตัวนี้จะให้มาเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับนักศึกษาหรือนักเรียนอาชีวะก็สบายเลยนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการใช้คู่มือต่างๆ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ต้องบอกเลยว่าแบบละเอียดละเอียดยิบเลยคือ ถ้าเป็นช่างก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องอ่านทุกหน้านะครับ โอเค นะครับ มีแม้กระทั่งไดอะแกรม นะครับ ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือ R หลายตัวเนี่ยยังเป็น resistor ปกติมี part list มีอะไรมาให้หมดเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้เนี่ยครับ R ยังเป็นตัว ไม่ใช่ชิปแบบรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้มีบางตัวที่เป็นชิปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็น R เป็นตัวตัวอยู่ ข้อดีของตัวนี้คือซ่อมง่ายด้วยนะครับครับโอเค แกะกล่องกัน นะครับ มีตัวเครื่องสายวัดนะครับ ก่อนที่จะไปตัวเรื่อง ตัวเครื่อง สังเกตนะครับ Kyoritsu เดี๋ยวนี้จะมี ลงทะเบียน QR ประกันนะครับ ตัว Kyoritsu เนี่ยมันประกัน 4 ปี นะครับ ปีแรกฟรีทุกอย่างนะครับ ปีต่อไป จะฟรีเฉพาะค่าแรงนะครับ ค่าอะไร เสียนะครับ เสียเงินนะครับ เรามาแกะกันดีกว่า เดี๋ยว ผมหาไขควงก่อนอยากจะแกะข้างในให้ดูครับ โอเคได้ละ เดี๋ยวลองดูครับเรามาแกะข้างในกันก่อนเลย เรา รีวิวแบบประหลาดๆนะครับไม่ต้องลองครับเรามาแกะกันก่อนเลย เนี่ยครับ ข้อดีของ Kyoritsu 1109S ข้อดีของเขาคือ R ยังเป็น R ปกตินะครับไม่ได้เป็น R ชิปแบบซันว่านะครับของซันว่านี่ R ชิปหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็น R ปกติเพราะฉะนั้นนะถ้าตัวไหนเกิดคุณวัดช็อตหรือ โดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามเนี่ยมันสามารถหาแล้วเปลี่ยนได้ง่ายกว่า นะครับอันนี้คือแค่ ถอดมาบัดกีก็สามารถเปลี่ยนได้เองนะครับช่างที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยิ่งง่ายเลยไม่ต้องส่งเครื่องเข้ามาซ่อม นะครับ สังเกตได้งานสวยงามนะครับตามมาตรฐานญี่ปุ่นไม่ได้ผิดจากเดิมต่อให้คุณมีของตัวญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับโอเคเดี๋ยวกลับไป ตัวเครื่องนะครับ มี serial number ชัดเจนนะครับ ตัวหน้าปัดตรงนี้สเกลเป็นกระจกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับข้างใน มันมีกระจกสะท้อนทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวนี้1109เนี่ยเมื่อก่อนจะเคยเป็นมีเป็น1109เฉยๆนะครับ1109เฉยๆเนี่ยมันจะมี ตัววัด ย่านแอมด้วยแต่พอ 1109S เขาตัดส่วนนั้นออกนะครับจริงๆผมว่าตัวแอมก็ไม่ได้ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ถ้าวัดเนี่ยใช้เป็น แคมมิเตอร์ง่ายกว่า นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น basic ของ ตัวมัลติมิเตอร์เข็มทั่วๆไปนะครับ AC ได้ 1000 โวลต์ DC 1000 โวลต์นะครับโอห์มมีถึงตั้งแต่คูณ1จนถึงคูณ10นะครับ มิลลิแอมวัดได้นะครับแต่ว่าได้แค่250มิลลิแอม นะครับแล้วก็ วัด C ไม่ได้นะครับวัด C ได้ก็คือได้แค่ไม่ได้ค่าเป็นไมโครได้แค่แบบวัดแบบโบราณก็คือวัดว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ ว่ามันเสื่อมหรือเปล่าก็คือเข็มกระดิกตึ๊กแล้วเด้งกลับเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้วัด C ไม่ได้นะครับ ส่วนสายวัดนะครับให้มา เป็น10แอมป์นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งครับบางคนถ้าเกิด ใช้ Kyoritsu มานานแล้ว บางครั้ง Kyoritsu เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเขียนว่า Qtech K E W T E H T E C H Qtech นะครับ ตอนนี้ Qtech ไม่ทำตลาดในบ้านเราแล้ว คือแบรนด์ Kyoritsu เหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัว Qtech เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ส่งออกไปทางอังกฤษทางยุโรป ถ้า สนใจลองเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามันคือตัวเดียวกัน เข้าไปดูที่ qtech.co.uk นะครับ ตัวนั้นก็เดียวกัน ตรงนี้เนี่ยการใส่สายจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึง ปกติมันจะใส่อยู่สองข้างนี้ อันนี้จะใส่อยู่แนวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เราจะเริ่มจากวัดโอห์มง่ายๆก่อนนะครับ สังเกตได้เข็มนุ่มนวลนะครับ Kyoritsu เนี่ยมันจะมี การ ไม่แน่ใจว่าเห็น เข็มเนี่ยพอเขาตีไปปุ๊บเนี่ยมันจะสุดนิดนึงแล้วตีกลับมานะครับ แต่นุ่มนวลอยู่ เนี่ยครับทุกครั้ง เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย นะครับ แล้วก็นุ่มนวลแม่นยำไม่สวิง นี่ขนาด R คูณ1นะครับ ไม่ใช่ R คูณ10ทีนี้เราปรับไปที่คูณ10เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยว zero ก่อน นี่นะครับ เข็มพอวัดไปปุ๊บตีขึ้นไปนิดนึงแล้วเด้งมาศูนย์ทุกครั้ง อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบลูกค้าว่ายังไง ทุกตัวเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือ แม่นยำแน่นอนแล้วก็แข็งแรงอะครับ ตัวนี้ถ้าถามผมระหว่างตัวนี้กับตัวซันว่าผม ถ้าไม่ติดเรื่องฟังก์ชัน ผมก็เลือกตัว Kyoritsu นี่นะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงซ่อมง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัด volume กันดีกว่า อันนี้เป็น 1K นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดู นานๆวัดทีจำไม่ได้นะครับ ว่ามันจะต้องวัดยังไง นี่คือ0นะครับ อันนี้น่าจะเลย อันนี้ปรับสุดนะครับ อันนี้ 1K นะครับ 1K เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ขอวัดนิดนึง ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องวัดยังไง เนี่ยนะครับ จับยากเหลือเกิน นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูซิ คูณ10เป็นยังไงบ้างเนี่ยอันนี้ชัดเจน นะครับ โอเค ตั้งใจจะเอา VR มาเพื่อให้เห็นว่ามันสวิงนุ่มนวลเนี่ยแหละครับ โอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง R ดู R พวกนี้ครับเวลา บางที R มันเก็บเก่าอ่ะบางทีตัวขามันมีออกไซด์ถ้าเป็นค่าต่ำๆควรวัดให้แบบ หลายๆครั้งนิดนึงนะครับอันนี้ ผมมั่วหยิบหน้าร้านมาจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นค่าเท่าไหร่ โอเค 1K ครับ แม่นยำใช้ได้เลย เนี่ยครับเวลาถ้าเกิดมันเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ให้มันวัดไม่ได้นะแต่ตัวขาตัวของเราเนี่ยมันมีออกไซด์อยู่ เนี่ยครับอันนี้ 1K แม่นยำเลยนะครับ นี้ 10K นะครับแม่นเป๊ะเลยครับ ใช้งานง่ายข้อดีของอนาล็อกเนี่ยที่ช่างทุกคนอาจจะต้องมีนอกเหนือจากดิจิตอลเนี่ยคือเรื่องความเร็วนะครับเวลาวัดเนี่ยมันไม่ต้องรอ มันทำงานไปได้ทันทีจบ เนี่ยครับเร็วเร็วมากนะครับ ชัดเจนเข็มนุ่มนวลนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวัด DC โวลต์กันดีกว่านะครับผมมี power supply อยู่เป็นของ โปรคิดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราปรับไปย่าน DC โวลต์ สเกล50ผมปรับไปที่30ละกันนะ20ละกัน20 กด output ปุ๊บ นะครับเดี๋ยวเราลองวัดกันเนี่ยครับ20 โวลต์เป๊ะ นะครับเดี๋ยวผม adjust เป็น 20 พอมันเป็น ดิจิตอลแล้วเนี่ย เท่าที่เป็น power supply ดิจิตอล กับมิเตอร์เข็มเนี่ยมันค่อนข้างจะ เรียกว่าไงดี ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่เนี่ยครับอย่างพอปรับเป็น21มันก็จะขึ้นมาเป็น21เลย นะครับเดี๋ยวผมลองปรับไป25พอมันปรับเป็น 0.5 เลยอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้อนาล็อกมันมองยากอะครับอันนี้คือข้อเสียของอนาล็อกเนี่ยครับผมปรับเป็น25ขึ้นทันทีแต่เป็น25นะครับเดี๋ยวผมลองปรับเป็น30ดู อันนี้28 29 30เป๊ะเลยเห็นไหมครับ เข็มแม่นยำดีมากนะครับเดี๋ยวเราลองปรับต่ำๆบ้าง อันนี้12โวลต์นะครับ10กับอีก2ช่อง นะครับแม่นแม่นแม่นเลยอะครับ5โวลต์เนี่ยครับ ก็ขึ้น5นะครับเดี๋ยวผมลองปรับ range ให้มันต่ำลงดีกว่า เป็น range 10ขึ้น5ไหม5เป๊ะเลยนะครับ ผมปรับให้ลงอีกเหลือ1โวลต์1เป๊ะนะครับแม่นครับตัวนี้ผม happy กับตัวนี้มากเดี๋ยวเราปรับเป็นย่านแบบต่ำมากๆดีกว่าครับ ปรับเป็น0 จุด เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวนี้มันได้ที่เท่าไหร่ เลน 0.5 เราปรับที่ 0.4 แล้วกันนะครับ เราลองดู โอเค นะครับได้อยู่ นะครับเดี๋ยวเราปรับขึ้นมาให้เป็น 0.5 ดูซิเต็มสเกลเลยไหม เป็น 0.5 เต็มสเกล นะครับมันแม่นครับตัวนี้ครับ เข็มนิ่งใช้ได้เลย power supply ตัวนี้ น่าจะได้แค่ 30 โวลต์เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ ลองปรับเต็มแม็กเอาได้ 31 โวลต์ มันได้เท่านี้แล้วครับลองมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ 30 ถัดมาอีก 1 ขีด 31 โวลต์ นะครับ อันนี้ เป็น 30 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันยังไม่มีโหลดด้วยนะครับ มันเป็น power supply ล้นๆก็มาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ ก็โดยรวมก็คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ค่าตัวอยู่สักประมาณ พัน หน้าร้านขายประมาณ 1,200 1,300 นะครับผมต้องไปเช็คราคาหน้าร้านจำไม่ได้ วันนี้ถือโอกาสหยิบมาไม่ได้ดูราคาด้วยนะครับ สายมันเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ น่าใช้กว่าของซันว่าค่อนข้างเยอะ ตัวเขาเนี่ยมาเป็นเส้นสายเส้นหนาๆเลยนะครับ สายตัวนี้ เองมีรหัสไหมเนี่ยไม่มี นะครับสายเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นขั้วปกตินะครับมันสามารถใช้ด้วยกันได้ โดยปกติเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าไม่ต้องซื้อสายตรงรุ่นมันก็คือใช้สายของ Q-Snap 200 ก็ได้เป็น KTL05 นะครับชุดหนึ่งมันแค่160 บาทก็คุ้มค่าไม่ต้องไปซื้อสายตรงตัวบางรุ่นของเขาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตีคนละรุ่นกัน 7066 เนี้ย450 บาทนะครับเหมือนกันเลย นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปซื้อแพงซื้อสายของ Snap 200 ก็ได้เกินใช้แล้วนะครับ ก็ใครสนใจ นะครับมิเตอร์ตัวนี้ก็คุณภาพดีนะครับมั่นใจได้นะครับ ตัวเขาเนี่ยจริงๆเขาเคลมกันว่ามันกันกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันเป็น Torch Band อยู่แล้ว ทนไหมก็ทนอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับ ถ้า เท่าที่เคยคุยกับลูกค้าเนี่ย ช่างเป็นช่างขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน นะครับ ก็ เอามิเตอร์วางไว้ข้างหลังซันว่าไปทุกตัวแต่ Kyoritsu ยังอยู่ได้ ก็คือตัวเขาเนี่ยเข็มค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ ทนกระแทกได้ดี นะครับ แล้วก็แม่นยำราคาไม่สูง ถ้า ตัวนี้เทียบกับ ซันว่าก็จะที่แบบรุ่นที่ถอดสายได้นะครับ ก็เป็นซันว่า361แต่นี้ซันว่า361 TR เนี่ยอยู่ประมาณ 2,300 บาทนะครับ แต่ตัวเนี้ยเพิ่งจะพันกว่าบาท นะครับ ก็คุ้มค่าแล้วก็ประกันยาวๆไปเลยครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถลองทักไลน์มาได้นะครับ @onebanmor นะครับ เบอร์โทรที่หน้าร้านปกติผมก็จะเป็นคนรับสายเนี่ยนะครับ เบอร์โทร 0830010009 นะครับ ใน YouTube ไม่ค่อยได้ตอบนะครับ ต้องขอโทษด้วยมันไม่ว่างจริงๆนะครับ ผมทำหลายอย่างนะครับ ก็อย่างที่เหมือนคลิปก่อนๆบางทีก็ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้าง แต่ถ้าโทรมานะครับ ไลน์มา ตอบทุกคนนะครับ ก็เวลาทำการของที่ร้านนะครับ ก็ จันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับวันอาทิตย์ร้านปิดนะครับ ไม่ต้องมาที่หน้าร้านนะครับ ไม่เปิดครับ ไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับ ร้านไม่มีคนอยู่นะครับ อันนี้เปิดขายให้ไม่ได้นะครับ บ้านอยู่ไกลครับ แล้วก็ มีปัญหาอะไรหรือต้องการ คำปรึกษานะครับ สามารถ โทรหรือไลน์มาได้นะครับ ปกติจะสะดวกไลน์นะครับ เพราะบางทีโทรเนี่ยผมเตรียมข้อมูลหาไม่ทัน นะครับ บางอันเนี่ยจำได้บ้างไม่ได้บ้าง กลัวที่จะผิดตอบผิดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไลน์เนี่ยผมอันไหนที่ตอบไม่ได้ ผมจะหาข้อมูลให้เสมอ นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับ ก็ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยครับ 1109S คุ้มราคาครับ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น โปรคิด MT 2207 ตัวนี้ เรียกว่า อยากจะนำเสนอราคาถูกของดี นะครับ เรียกว่าดีเลยนะครับ ดีดีคุ้มเกินราคาเลยล่ะครับนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ